สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆห้องอนุบาล 2/1 ทุกคนค่ะ ในสัปดาห์นี้หน่วยชุมชนแสนสุข เรื่องที่2ที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ ก็คือเรื่องสถานที่ในชุมชนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้กัน เด็กๆยังจำเพลงที่คุณครูสอนครั้งก่อนได้ไหมคะ เพลงชุมชนของเราน่าอยู่ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนเพลงชุมชนของเราน่าอยู่กันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ชุมชนของเราน่าอยู่ ผู้คนมีอยู่มากมาย แม่ค้านำของมาขาย แม่ค้านำของมาขาย ตำรวจจับผู้ร้ายบ้านเมืองสงบดี ชุมชนของเราน่าอยู่ ผู้คนมีอยู่มากมาย แม่ค้านำของมาขาย แม่ค้านำของมาขาย ตำรวจจับผู้ร้ายบ้านเมืองสงบดี เรื่องที่สองที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ สถานที่ในชุมชน เด็กๆพอจะจำชื่อสถานที่ในชุมชนใกล้บ้านเราได้หรือยังคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กัน โดยคุณครูจะมีรูปภาพสถานที่ในชุมชนที่ใกล้บ้าน ให้เด็กๆช่วยกันบอกชื่อสถานที่ที่ใกล้บ้านของเราไปพร้อมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ สถานที่ในชุมชน 1. บ้าน
House.
บ้านคือที่อยู่อาศัยของทุกคนในครอบครัวค่ะ บ้านของเรานะคะก็จะอยู่ในเขตสายไหม ก็จะอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆนะคะ บ้านของเราก็จะมีชื่อหมู่บ้านที่แตกต่างกันค่ะ โดยมีรูปสัญลักษณ์ของบ้านเป็นรูปภาพนี้ค่ะ 2. โรงเรียน
School.
โรงเรียนคือสถานที่ศึกษาให้ความรู้ค่ะ โรงเรียนอนุบาลหงษ์ทองของเราก็อยู่ใกล้ๆบ้านของเด็กๆนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ของโรงเรียนก็จะมีป้ายบอกแบบนี้ หรือว่าที่พื้นถนนก็จะมีสัญลักษณ์ที่พื้นแบบนี้ ว่าคือเขตโรงเรียนต้องขับขี่รถอย่างระมัดระวังค่ะ 3. ตลาด
Market.
ตลาดคือสถานที่ซื้อขายอาหารหรือว่าของต่างๆนะคะ เด็กๆบอกชื่อตลาดที่อยู่ใกล้บ้านของเราได้ไหมคะว่ามีตลาดอะไรบ้าง ตลาด AC ตลาดวงศกร ตลาดเทพทิพย์ เดี๋ยวเรามารู้จักสัญลักษณ์ตลาดกันค่ะ 4. วัด
Temple.
วัดคือสถานที่ทางศาสนาค่ะ ที่เราไปทำบุญไหว้พระกันนะคะ เอ๊ะเด็กๆบอกชื่อวัดที่อยู่ใกล้ๆบ้านของเราได้ไหมเอ่ย ว่ามีวัดอะไรบ้าง วัดเจริญธรรมราม หรือวัดสูงค่ะ วัดสายไหม วัดหนองใหญ่ หรือวัดโพโศก เด็กๆเคยไปไหมคะ เดี๋ยวเรามารู้จักสัญลักษณ์วัดกันนะคะ สัญลักษณ์วัดก็จะเป็นรูปนี้ค่ะ 5. โรงพยาบาล
Hospital.
โรงพยาบาลคือสถานที่ตรวจรักษาโรคภัย ดูแลผู้เจ็บป่วยนั่นเองค่ะ โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านเรานะคะเด็กๆ ก็จะมีโรงพยาบาลสายไหม โรงพยาบาลบีแคร์ค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักสัญลักษณ์โรงพยาบาลกันนะคะ 6. สถานีตำรวจ
Police station.
สถานีตำรวจคือสถานที่รับแจ้งให้ความช่วยเหลือประชาชนค่ะ สถานีตำรวจที่ใกล้บ้านเรานะคะ เรียกว่าสถานีตำรวจสายไหมค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักสัญลักษณ์สถานีตำรวจจะเป็นรูปนี้ค่ะเด็กๆ ที่ทำการไปรษณีย์
Post office.
ที่ทำการไปรษณีย์คือสถานที่รับส่งจดหมายหรือว่าสิ่งของต่างๆนะคะ ที่ทำการไปรษณีย์ใกล้ๆบ้านเราก็จะเรียกว่าที่ทำการไปรษณีย์สายไหมค่ะ จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปภาพนี้นะคะเด็กๆ 8. ห้างสรรพสินค้าค่ะ
Shopping mall.
ห้างสรรพสินค้าคือแหล่งซื้อขายสินค้าต่างๆนั่นเองค่ะเด็กๆ ห้างใกล้ๆบ้านเราก็จะมีหลายที่เลยนะคะ เช่น Big C Top Supermarket Lotus Express หรือว่าเซเว่นก็จะเป็นห้างขนาดเล็กนะคะ สัญลักษณ์ของห้างแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันตามชื่อของห้างค่ะเด็กๆ 9. สถานีรถไฟฟ้าค่ะ
Train station.
สถานีรถไฟฟ้าคือการเดินทางทางรถไฟฟ้าที่รวดเร็วนะคะ เพิ่งจะเกิดขึ้นใหม่ใกล้ๆกับบ้านของเรานั่นเองค่ะ เรียกว่ารถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะ เด็กๆเคยไปขึ้นรถไฟฟ้ากันหรือยังเอ่ย รูปสัญลักษณ์ของสถานีรถไฟฟ้าก็จะเป็นรูปนี้ค่ะเด็กๆ นี่ก็คือสถานที่สำคัญในชุมชนที่ใกล้บ้านของเรานะคะเด็กๆ กิจกรรมบูรณาการวันนี้เราจะเรียนรู้คำศัพท์สถานที่ในชุมชนกันค่ะ นั่นก็คือ โรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลคือสถานที่ดูแลรักษาโรคภัย ดูแลผู้เจ็บป่วยนั่นเองค่ะ โดยมีคุณหมอและก็คุณพยาบาลทำหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำว่าโรงพยาบาลภาษาไทยกันนะคะ เด็กๆสังเกตแล้วเห็นตัวพยัญชนะตัวอะไรบ้างเอ่ยในคำว่าโรงพยาบาล มีรอเรือ งองู พอพาน ยอยักษ์ บอใบไม้ และก็ลอลิง ถ้าสระล่ะคะ มีสระอะไรบ้างเอ่ย สระโอ สระอา สระอา เก่งมากค่ะ อ่านว่าโรงพยาบาล เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำว่าโรงพยาบาลภาษาอังกฤษกันนะคะ โรงพยาบาลภาษาอังกฤษอ่านว่า
Hospital.
มีตัวอักษรอะไรบ้างคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยกันสะกดพร้อมคุณครูเลย มีตัวอักษรอะไรบ้างคะ เด็กๆลองมาช่วยอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ H O S P I T A L อ่านว่า
Hospital.
แปลว่าโรงพยาบาลค่ะ การบูรณาการคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ความแตกต่างของภาพกันค่ะ มาช่วยกันสังเกตภาพที่แตกต่างนั่นเองค่ะ โดยคุณครูจะมีรูปภาพนี้เลย ตัวอย่างข้อที่1ค่ะ เอ๊ะ เด็กๆลองสังเกตข้อที่1สิคะ มีภาพไหนที่แตกต่างคะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย หรือว่างองู ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือ ขอไข่นั่นเอง เป็นภาพที่แตกต่างคือภาพเรือที่มาอยู่ในกลุ่มของรถนั่นเองค่ะ ข้อที่2ค่ะ เด็กๆลองสังเกตรูปภาพสิคะ ภาพไหนแตกต่างจากภาพอื่น กอไก่ ขอไข่ คอควาย หรือว่างองู ถูกต้องค่ะ คือข้ององู รูปเทนนิส เป็นภาพที่แตกต่างนั่นเองค่ะ ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ กับการสังเกตภาพที่แตกต่างค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ฝากเด็กๆทำหนังสือบุคคลและสถานที่รอบตัวเด็กต่อในหน้าที่ 20 แล้วก็ 21 ค่ะ แล้วก็ทำใบงานชุมชนแสนสุขนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆเตรียมหนังสือเตรียมใบงาน เตรียมดินสอยางลบสีไม้ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
สถานที่และอาชีพในชุมชน สังเกตภาพอาชีพต่างๆ ด้านขวาและเขียนพยัญชนะภาษาไทยที่อยู่ข้างบนรูปอาชีพ ลงในรูปสี่เหลี่ยมให้สัมพันธ์กับภาพสถานที่ค่ะ ตำรวจกอไก่ แม่ค้าขอไข่ คุณหมอคอควาย สถานีตำรวจเขียนกอไก่ แม่ค้าอยู่ร้านอาหารเขียนขอไข่ คุณหมออยู่โรงพยาบาลเขียนคอควายค่ะ สัญลักษณ์ประจำสถานที่ เขียนตัวเลขลงในรูปวงกลมของภาพสถานที่ให้สัมพันธ์กับภาพที่กำหนด
1.
สัญลักษณ์โรงพยาบาล 2. สัญลักษณ์โรงเรียน 3. สัญลักษณ์วัด เติมตัวเลขให้หน่อยนะ โรงเรียนเขียนสัญลักษณ์หมายเลข 2 วัด เขียนสัญลักษณ์หมายเลข 3 โรงพยาบาลเขียนสัญลักษณ์หมายเลข 1 ใบงานชุมชนแสนสุข ให้เด็กๆนับจำนวนสถานที่ในชุมชน แล้วเขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ มีตัวเลข 1 ถึง 10 นะคะ เด็กๆนับสถานที่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 สถานที่ในชุมชนมีทั้งหมด 6 ค่ะ เด็กๆเขียนเลข 6 อาราบิกลงไปนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมประเมินให้ดาวตัวเอง และให้คุณพ่อคุณแม่ประเมินให้ดาวด้วยค่ะ เขียนชื่อเล่นแล้วก็ตามรอยเส้นปะอนุบาล 2/1 ค่ะ
วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในเรื่องสถานที่ในชุมชน เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในเรื่องของอาชีพในชุมชนกันต่อค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านที่คุณครูฝากไว้ และให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายผลงานส่งมาในไลน์กลุ่มให้คุณครูตรวจผลงานของเด็กๆด้วยนะคะ ส่งกันมาเยอะๆนะคะ คุณครูรอชมอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับหน่วยชุมชนแสนสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ